สวัสดีครับกลับมาพบบอยอีกครั้งนะครับบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Next-Gen Everest รุ่นสปอร์ตนะครับมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับคันนี้นะครับต้องบอกกันว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับราคาขายของเขานะครับอยู่ที่ 1,484,000 บาทนะครับแล้วก็รุ่นที่บอยจะรีวิวเนี่ยจะมีแพ็กเกจด้วยนะครับเพิ่มอีก 58,000 บาทนะครับเดี๋ยวบอยพาไปชมนะว่าบอยมีการตกแต่งอะไรบ้างแล้วก็ชุดแพ็กเกจนั้นมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปรับชมครับ ครับผมและที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับก็อย่างที่บอยแจ้งไปแต่ต้นคลิปนะครับว่าคันนี้นะครับจะเป็น Everest Sport นะครับ รุ่นที่มีแพ็กเกจนะครับ ตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจตัวปี 2023 แล้วนะครับก็เดี๋ยวบอยพาชมนะว่าคันนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับสำหรับรุ่นโมเดลปี 2023 นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันนะครับเริ่มจากด้านหน้าเนี่ยต้องบอกว่าชุดแต่งด้านหน้านะครับตรงนี้นะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับสีดำเงานะครับแล้วก็มีอะคริลิกคำว่า Everest เนี่ยจะเป็นชุดแต่งของ AKC นะครับที่บอยติดตั้งเพิ่มให้นะครับแล้วก็ตัวของชายด้านล่างนะครับตรงกระจังหน้าเนี่ยต้องบอกว่า บอยใช้กระจังหน้าเดิมนะครับกระจังหน้าเดิมนะแล้วก็ตัวชายด้านล่างเนี่ยจะใส่ชุดครอบเข้าไปนะครับเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็ตรงข้างๆนะครับ ข้างๆตรงนี้นะตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ชุดครอบสีเงินนะครับแล้วก็ตรงไฟหน้าเนี่ยบอยใส่ในส่วนของ ครอบไฟหน้านะครับสีดำเงาให้นะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงของไฟตัดหมอกนะครับตรงนี้นะครับบอยก็ใส่ชุดครอบเข้าไปนะครับเป็นชุดแต่งของ AKC ทั้งหมดเลยนะครับจะมีแค่ตรงครอบไฟหน้าเท่านั้นนะครับที่ไม่ใช่ของ AKC นะแล้วก็ตัวของ ด้านล่างนะครับจะมีชุดสเกิร์ตนะครับด้านล่างนะครับจะเป็นสีเทานะครับ ตรงด้านล่างแล้วก็ตัวชายด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็น สีดำเงานะครับตัวนี้นะครับจะมีเซ็นเซอร์มาให้นะครับพร้อมกับตัวกล้องนะครับชุด แพ็กเกจนะครับก็จะมีกล้องรอบคัน 360 องศาให้นะครับแล้วก็ระบบ Cruise Control Stop and Go นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของระบบช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมกับตัวจับคนเดินถนนนะครับ มาดูด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างนะครับตัวล้อแม็กนะล้อแม็กของเขานะครับจะเป็นล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนะครับตรงนี้ สีดำเงามาจากโรงงานอย่างนี้เลยนะครับซีรีส์ยางเนี่ยจะอยู่ที่ 255/55 R20 นะครับก็เรียกว่าจับคู่ มาพร้อมกับล้อแม็กของ Ford เองนะครับก็เรียกว่าหล่อและเท่เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะครับ ตัวด้านข้างนะครับ ตัวด้านข้างเองนะครับบอยติดในส่วนของ wrap สติกเกอร์นะครับสีดำเงาให้นะครับแล้วก็ ครึ่งคันนะตัว wrap สติกเกอร์นะครับแล้วก็ตัวมือเปิดกับตัวกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของ ครอบ มือเปิดนะครับ เบ้ารองมือเปิดนะครับ จะเป็นสีดำเงานะครับ ที่ไปทำขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวด้านข้างเองนะครับ ก็จะมีสเกิร์ตด้านข้างนะ แบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับตัวขอบด้านล่างนะครับ ที่เป็นออกสีเทาๆนะ ก็เรียกว่าเพิ่มความสวยงามให้กับเรารถของเรานะครับ ตัวของด้านท้ายเองนะครับ ก็จะมีในส่วนของครอบไฟท้ายนะครับ ครอบไฟท้ายนะครับ เป็น สีดำเงาให้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวของ ด้านท้ายนะครับ ก็จะมี ตัวชุดแต่ง AKC นะครับ ที่เป็น ท่อคู่นะครับ แบบนี้เลยนะครับโครเมียมนะ แล้วก็บอยติดในส่วนของ ตัว เหมือนกันรอยฝากระโปรงท้ายนะครับ ที่เขียนว่า เอเวอเรสต์นะครับ แบบนี้นะครับ ให้กับลูกค้านะครับ เรียกว่า ชุดแต่งด้านนอกเนี่ยจัดเต็มให้กับลูกค้าเลยนะครับ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวบอยพา มาชมกันนิดนึงนะครับ ด้านในที่ว่ามีความแตกต่างนะครับ ตัวกระจกมองข้างนิดนึงครับไหนเข้าจะเข้าในแล้ว กระจกมองข้างนะครับ ก็จะมีตัว blind spot ก็คือตัวเตือนรถมาจุดบอดนะครับ ด้วยนะครับตรงนี้นะ อ่ะเราดูด้านในกันนิดนึงนะครับ ด้านในจอนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงนะครับ ก็คือต้องบอกว่า จะมีหน้าปัดนะครับ จริงๆแล้วตัวคอนโซลเนี่ยต้องบอกว่าจะเท่ากันนะครับ กับตัวท็อปนะครับ ตัวไทเทเนียมนะ แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยต้องบอกว่าระบบ การทำงานต่างๆหน้าปัดต่างๆเนี่ยใช้งานได้ ปกตินะฮะลูกค้าบอกเอ๊ะทำไม รุ่นก่อนนะครับ จอใหญ่กว่านี้นะครับ ตัวนี้ทำไมตัวนี้จอเล็กลงนะครับ ต้องบอกว่า ด้วยของฟังก์ชันด้วยของอะไรต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าใช้งานได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ <coughs> ระบบต่างๆใช้งานได้หมดเลยนะครับ อันนี้ที่โชว์อยู่ก็จะเป็นระบบรักษารถอยู่ในเลนนะครับ ระบบเปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ พวงมาลัยนะครับ จะเป็นพวงมาลัย ปรับได้ 4 ทิศทางนะครับ มี cruise control มี ในส่วนของ รักษารถอยู่ในเลนนะครับ ตัว limit นะเตือนความเร็วนะครับ ตรงนี้มีให้นะครับ แล้วก็รักษาระยะห่างนะครับ มีให้นะครับ แล้วก็รักษารถอยู่ในเลนนะครับ มีปุ่มเปิดปิดนะ ต้องบอกว่า เอ๊ะทำไมเมนูเนี่ย ฟังก์ชันต่างๆ มีแค่นี้นะครับ ต้องบอกว่า เมนูตรงนี้คือเมนูที่เราใช้ประจำนะครับ ใช้ประจำอย่างเช่น cruise control เนี่ยเราใช้ประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับ เตือนความเร็วรักษารถอยู่ในเลนเนี่ยเป็นเมนูที่เราใช้ประจำนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีปุ่มเปิดปิดระบบต่างๆ เยอะแยะนะครับ เพราะว่าเมนูต่างๆเนี่ยจะถูกไปซ่อนอยู่ในหน้าจอ ใหญ่หน้าจอกลางของเรานั่นเองนะครับ ลูกค้าบางคนสงสัยว่าเอ๊ะไอตัวจอนี้นะครับ ก็คือจอหลังพวงมาลัยเนี่ยกับจอกลางเนี่ย การทำงานเนี่ยมันคืออะไรมาบอกงี้ครับว่าตัวจอหลังพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นหน้าจอที่ไว้แสดงผลเวลาที่เราขับขี่อย่างเช่น ความเร็วระบบต่างๆที่เราใช้ที่เราเปิดอยู่นะครับ แล้วก็ อุณหภูมิของ หม้อน้ำนะครับน้ำมันในถังวิ่งได้อีกกิโลขีดของน้ำมันแค่นั้นเองนะครับคือจอแสดงผลนั่นเองนะครับแต่ว่าระบบต่างๆจะถูกไปควบคุมจากหน้าจอกลางนะฮะคือหน้าจอใหญ่นะฮะลูกค้าบางท่านอาจจะเข้าใจผิดนะแล้วก็ตัวของฝั่งขวาเองนะครับก็จะเป็นตัวควบคุมนะครับเมนูต่างๆของหน้าจอหลังพวงมาลัยนะครับเดี๋ยวมากดให้ดูนะอย่างตัวเตือนขึ้นมาเนี่ยเรากดโอเคใช่ไหมฮะ เมนูต่างก็ถูกปิดไปนะครับเพื่อหาเมนูก็กดขีดขึ้นมาก็จะมีเมนูขึ้นมาให้ลูกค้าได้เลือกนะครับอันนี้บอยเคยรีวิวไปแล้วแต่ถ้าลูกค้าไหนสงสัยนะฮะก็สามารถ inbox เข้ามาถามนะครับหรือว่า add Lind บอยเข้ามาถามได้นะครับหรือว่าลูกค้ากำลังจะซื้อรถใหม่นะครับอยากได้รถใหม่รถฟอร์ดสักคันนึงแต่ว่าเอ๊ะ ฟังก์ชันอันไหนน่าสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาเลยนะครับแล้วมาดูจอกลางกันครับความเปลี่ยนแปลงนะครับจอกลางนะต้องบอกว่าในปี 2023 นะครับลูกค้าจะได้ฟังก์ชันที่ใช้งานง่ายขึ้นมากๆนะครับง่ายยังไงนะครับ1ลูกค้าจะได้จอตัวสีเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเมนูวิทยุนะครับลูกค้ากดไปเนี่ย นะครับก็จะเข้าเมนูวิทยุเลยนะครับโทรศัพท์นะครับกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย ก็จะเข้าเมนูเลยนะครับทางลัดเลยนะครับ นะฮะจะเข้าเมนูทางลัดเลย แล้วก็อย่างเช่นกล้องนะครับลูกค้ากดปุ๊บ เข้าเมนูฟังก์ชันกล้องเลยเห็นไหมฮะ จะไม่มีการที่ต้องเข้าเมนูหลายๆตัวแล้วมาเลือกกล้องไม่ต้องแล้วนะครับต้องบอกว่าตัวนี้ ใช้งานง่ายขึ้นในเมนูฟังก์ชัน 2023 นะครับ แล้วก็ตัวของ เมนูการตั้งค่าต่างๆนะครับที่ไปบอกนะครับอย่างเช่นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เนี่ยระบบเปิดปิดเนี่ยเราจะตั้งค่าจากตรงนี้นะครับตั้งค่าตรงนี้แต่ว่าอันไหนที่เราใช้บ่อยๆที่เราใช้ประจำนะครับจะถูกไปตั้งที่พวงมาลัยนะครับเปิดปิดง่ายๆนะครับอันนี้คือความ แตกต่างที่เราต้องใช้กันนะครับ อันนี้ก็จะมีเมนูต่างๆนะเมนูต่างที่เราต้องใช้นะครับที่เราตั้งค่าต่างๆจะอยู่หน้าจอหลักนะฮะแล้วก็ตัวของ รูปบ้านนะครับก็คือรูปบ้านเนี่ยคือเมนูลัด ฟังก์ชันต่างๆอีกตัวหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสีสัน เพิ่มขึ้นนะครับเมนูอื่นต้องบอกว่าจะเป็นสีขาวดำนะครับรุ่นปี 2022 เนี่ยจะเป็นสีเรียกไม่ใช่ขาวดำเรียกว่า ไม่มีสีสันแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวแอร์นะครับตัวแอร์ก็จะเป็นแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวาให้แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยแล้วก็ตัวของ ที่ชาร์จ ไร้สายมีมาให้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวของช่องเสียบ USB Type A Type C มีให้นะครับเกียร์นะครับ6 speed พร้อมโหมด manual นะแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับมีมาให้นะครับแล้วก็โหมดการขับขี่ต่างๆนะครับมีให้นะเปิดปิดเซ็นเซอร์นะครับด้านหน้าแล้วก็ระบบป้องกันการถลายก็มีให้ครบนะครับก็เรียกว่าความแตกต่างเนี่ยต้องบอกว่า นิดเดียวนะครับคือตัวของหน้าจอแค่นั้นเองนะครับ ก็ถ้าลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถยนต์ Ford นะครับ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามา สอบถามนะครับโปรโมชั่นกับบอยได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์บอยเนี่ยก็เบอร์เดิมนะครับ 086 นะครับ 323 2518 นะครับหรือว่าหรือ add ID Line บอยได้นะครับ ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ เอานี้บอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะครับ วันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ